วันที่ สิบสาม ธันวาคม เพจ Thailand Vision โพสต์ข้อความที่น่าสนใจ ระบุว่า สื่อต่างประเทศรายงานว่า พันเอกดักลาส แม็กเกเกอร์ นายทหารปลดเกษียณแห่งกองทัพสหรัฐ กล่าวอ้างระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเร็วๆนี้ว่า เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ประธานาธิบดี Volodymyr Zelenskyy แห่งยูเครน พร้อมรับเงื่อนไขบางประการของรัสเซียเพื่อสันติภาพ แต่อดีตนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร บอริส จอนสันขัดขวางการเจรจาหาทางออก โดยระหว่างที่พวกผู้แทนยูเครนและรัสเซียนั่งพูดคุยบนโต๊ะเจรจาในอิสตันบูลในเดือนมีนาคม มีข่าวปรากฏออกมาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการบรรลุข้อตกลงที่จะได้เห็น เคียฟละทิ้งความทะเยอทะยานเข้าร่วมนาโตและเห็นพ้องรับสถานะเป็นกลาง แลกกับการที่รัสเซียถอนกำลังกลับไปสู่แนวสู้รบก่อนเดือนกุมภาพันธ์ อย่างไรก็ตามไม่กี่วันหลังจากนั้น เซเลนสกี้อ้างว่าเขาลบหลักฐานเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมสงครามในดินแดนที่กองกำลังรัสเซียล่าถอยออกไป และการเจรจาถูกยกเลิกขณะให้สัมภาษณ์กับมิชาเอล วลาฮอต นักประวัติศาสตร์ด้านการทหารที่เผยแพร่เมื่อวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคม แม็กเกลเกอร์อ้างว่าสหราชอาณาจักรอยู่เบื้องหลังที่ทำให้การเจรจาสันติภาพจบลงอย่างกระทันหัน เรามีหลักฐานว่าในช่วงปลายเดือนมีนาคม เซเลนสกี้เคยพูดว่าเราอาจอยู่ด้วยสถานะเป็นกลาง และพอคำพูดนั้นได้ไปถึงวอชิงตันและลอนดอน ผู้คนก็เริ่มเดือดดาล บอริส จอนสันเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของวอชิงตัน เขาบอกว่าไม่มีทางเราจะสนับสนุนคุณต่อไปจนกว่าจะจบสิ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และคุณต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อทุกตารางนิ้วของยูเครน แม็กเกลเกอร์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่สหรัฐรายแรกที่ออกมาบ่งชี้ว่าเซเลนสกี้เคยพร้อมทำสันติภาพในเดือนมีนาคม โดยก่อนหน้านี้ฟิโอนา ฮิล ทูตระดับสูงอาวุโสของสหรัฐ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสด้านยุโรปและรัสเซียของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ในสมัยรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขียนในเดือนกันยายนว่า ในการพูดคุยที่อิสตันบูล ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันในข้อตกลงชั่วคราวหนึ่ง โดยในเดือนพฤษภาคม สื่อมวลชนยูเครนระบุว่าแรงกดดันของจอห์นสันที่มีต่อเคียฟ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจาที่พังครืนลง โดยนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรรายนี้เดินทางเยือนเคียฟในวันที่ เก้า เมษายน และตามรายงานของหนังสือพิมพ์พราฟด้าของยูเครนระบุ เขาไม่ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ยูเครนว่า แม้ยูเครนพร้อมลงนามในข้อตกลงบางอย่างในคำรับประกันของปูติน แต่พวกเขาหรือตะวันตกไม่พร้อม เวลานี้ความขัดแย้งลากยาวมานานเกือบสิบเดือนแล้ว เซเลนสกี้ประกาศห้ามเจรจากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย และประกาศกร้าวว่าจะทวงทุกแคว้นทั้งโดเนตสก์ ลูฮันสก์ เคอร์ซอน และซาโปริเซีย ซึ่งลงประชามติเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐรัสเซียในเดือนกันยายนที่ผ่านมาคืน นอกจากนี้ผู้นำยูเครนยังประกาศทวงคืนไครเมียด้วยเช่นกัน ในขณะที่แคว้นแห่งนี้ถูกรัสเซียผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ดิมิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบเครมลินเผยว่ารัสเซียคงเปิดกว้างสำหรับการเจรจา แต่แนะนำในเดือนตุลาคมว่ามหาอำนาจตะวันตกต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย โดยชี้ว่าข้อตกลงหนึ่งใดที่มีแค่ยูเครนอาจโดนยกเลิกในทันทีตามคำสั่งของตะวันตก